หมกหน่อไม้ฝีมือแม่นะครับ บ้านๆเลย
ตักน้ำใส่มัน ไม่ต้องเอาตอน
ใส่หมูสามชั้นด้วยนะครับ ทำแบบบ้านๆเลย หมกออกมาก็เป็นอย่างนี้นะครับ สวยงาม
สูบ่มักข้าวเบียร์ฉันนะเหนียวเหนียวโพด
หมกไปฝากเพื่อนๆนะครับ ที่กรุงเทพ
แม่นเท่านี้แล้วเนาะ
ใบตองนี้เราก็จะไปตากก่อนนะ ใบตองก็เก็บหลังบ้านนี่แหละครับ <laughs> ที่บ้านนอกนี่มีอะไรก็ทำกินกันนะครับ หน่อไม้ใบตอง เราไม่ต้องซื้อนะครับ บ้านๆ แม่นี่ทำแกงหน่อไม้อร่อยมากนะ
ยังเว้าดูอยู่
แม่ผมนี่ยังไม่แก่นะ แม่ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
โอ้ย เจ็ดสิบสอง
นะฮะแม่ผมอ่ะเจ็ดสิบสองยังไม่แก่นะ ยังสบายสบายอยู่
อ้าว
ลูกลูกมาบ้านนะครับก็ทำแกงหน่อไม้ให้กิน ทั้งแกงทั้งหมกนะครับวันนี้เป็นหมกหมกแบบบ้านๆใส่ปลาร้าใบแมงลัก แล้วก็ หมูสามชั้น นะครับ
เอาน้ำ
ใส่
เอาน้ำเอาน้ำตอนพอแล้วมันหมกง่ายโพด
คืนว่าอะไรใส่ข้าวเบือ นะครับ แบบบ้านๆ <laughs> บ้านเราก็อย่างนี้แหละครับโอ้หมกใหญ่ไปแม่เขาบอก <laughs> หมกเดียวนี่อิ่มเลยนะ ไปซื้อเขากินหมกละสามสิบบาทเนี่ย ยี่สิบบาทสามสิบบาทเนี่ยสองหมกผมยังไม่อิ่มเลยนะ อันนี้เราทำเองนะครับอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไป นี่อย่างนี้เลย หน่อไม้นี่ก็อ่อนๆนะครับเป็นหน่อไม้เผานะครับ มันจะไม่เปรี้ยว เดี๋ยวเราไปดูว่าหมกออกมาแล้วจะเป็นยังไง
อร่อย